D.A.D.channel สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าคุณมีประวัติแพ้ยา แพ้อาหาร หรือแพ้วัคซีน คุณจะสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้หรือไม่ วันนี้ทางช่องเรามีคำตอบมาฝากค่ะ ผู้ที่มีประวัติแพ้อาหาร สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ผู้ที่เคยมีประวัติแพ้อาหารนะคะ อาทิเช่นพวกอาหารทะเลค่ะ นม ไข่ ถั่ว แป้งสาลี แล้วก็อาหารอื่นๆนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ตามปกติค่ะ ผู้ที่มีประวัติแพ้ยานะคะ สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้หรือไม่ค่ะ คำตอบก็คือ ผู้ที่มีประวัติแพ้ยาปฏิชีวนะนะคะ เช่น ยา Penicillin ค่ะ ยาซัลฟา ยาแก้ปวดลดไข้ค่ะ เช่น Aspirin IBUPROFEN ค่ะ แล้วก็พวกยารักษาโรคเก๊าท์นะคะ หรือว่าแพ้ยากันชัก หรือแพ้ยาชนิดอื่น แล้วก็มีประวัติแพ้สารทึบรังสีนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ตามปกติค่ะ และก็ควรสังเกตอาการจนครบ 30 นาที หลังจากฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลที่รับบริการค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงผู้ที่มีประวัติแพ้วัคซีนนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้หรือไม่นะคะ คำตอบค่ะ คำตอบก็คือผู้ที่เคยแพ้วัคซีนป้องกันโรคชนิดใดชนิดหนึ่งแบบรุนแรงมาก่อนนะคะ แล้วก็คนที่เคยแพ้วัคซีนป้องกันโควิด-19 แบบรุนแรงค่ะ หรือว่ามีลมพิษหลังจากฉีดนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดวัคซีนค่ะ เพื่อรับการประเมินแล้วก็ดูแลอย่างเหมาะสมในการฉีดวัคซีนค่ะ สำหรับอาการแพ้รุนแรงนะคะ ก็จะหมายถึงอาการที่เกิดขึ้นเฉียบพลันค่ะ ภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นภายใน 30 นาทีหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เช่น ผื่นลมพิษขึ้นค่ะ หรือว่ามีอาการบวมของปากและเปลือกตาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรคภูมิแพ้ โรคหืด และวิทยาภูมิคุ้มกันแห่งประเทศไทย และรูปภาพตามเครดิตในภาพจาก Google ค่ะ ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่อง D.A.D.channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ